ต่อไปเป็นเรื่องของครีมอาบน้ำนะคะ ครีมอาบน้ำนี่บางครั้งคนก็สงสัยค่ะว่าทำไมถึงเรียกว่าครีม ตัวนี้จะเป็นเนื้อครีมสำเร็จรูปซึ่งเป็นโพแทสเซียม soap นะคะ เป็นของบริษัทคอกนิต ซึ่งเรียกว่า Texan LST เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อมุกนะคะ ค่อนข้างทึบแสง จะใช้ตัว coconut diethanolamide ตัวนี้เป็นตัวช่วยปรับความข้นเพิ่มฟองนะคะ ถนอมผิวด้วย แล้วก็จะมีตัวสารกันเสีย ตัวนี้จะเป็นน้ำหอม แล้วก็เราก็จะใช้เป็นสารสกัดแตงกวานะคะ เข้าช่วยด้วยอีกหนึ่งตัว ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถจะ apply ใช้กับขมิ้น สมุนไพรที่เป็นได้ทั้งผงและน้ำนะคะ ที่นิยมกันก็จะเป็นพวกขมิ้นน้ำผึ้ง น้ำมะขาม ซึ่งส่วนมากตรงนี้ค่ะ ซึ่งนิยมกันมาก ค่ะ และเรามาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ เริ่มต้นจากเท็กแซน LST นะคะ นำส่วนผสมก็คือตัว coconut diethanolamide นะคะ เป็นตัวสารตัวเพิ่มฟองและปรับความข้น ผสมเข้าไปกวนให้เข้ากันดีนะคะ ตัวนี้ง่ายมากค่ะ เพราะจริงๆแล้วตัวเขาเนี่ย เป็น เขาเรียกว่าโพแทสเซียม soap ซึ่งคุณสมบัติก็คือ ค่อนข้างจะ mix ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว จริงๆแล้วเราสามารถแต่งสีแต่งกลิ่นก็ใช้ได้ แต่เนื่องจากว่าถ้าเรามีการนำสมุนไพรเข้ามาช่วยหรือ มีการเพิ่มน้ำเราก็ต้องใช้ตัวปรับความข้นเข้าไปช่วยเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมสารสกัด แตงกวา ประมาณ 2-3% นะคะ ใช้ได้ เราก็ค่อยๆเติมน้ำ ปริมาตรน้ำที่ใช้ก็อยู่ประมาณ 10-15% ค่ะ คุณสามารถเพิ่มวิตามิน B5 วิตามิน E ช่วยถนอมผิวได้นะคะ เนื้อครีมอาบน้ำจะเป็นเนื้อมุกนะคะ เติมน้ำหอมตามต้องการ น้ำหอมจริงๆแล้วมันจะเป็น thickener ตัวหนึ่งคือเป็นตัวช่วยปรับเรื่องความข้นด้วยนะคะ คุณสมบัติรอง หลังจากนั้นก็เติมสารกันเสียอีกประมาณ 0.1% ค่ะ เท่านี้ค่ะขั้นตอนง่ายๆคุณสามารถที่จะทำครีมอาบน้ำไว้ใช้เองในครัวเรือนได้ และสามารถ ทำจำหน่ายได้ ความข้นกำลังพอเหมาะแล้วนะคะ คุณอาจจะรู้สึกนะคะว่าการทำเคมีในบ้านเนี่ย ขั้นตอนการทำเหมือนการทำอาหารจริงๆแล้วก็ใกล้เคียงค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับประสบการณ์ในการทำด้วยกว่าที่คุณจะทำให้มือเข้าที่ได้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเล็กน้อยค่ะเหมือนทำอาหารเหมือนกันค่ะกว่ารสชาติจะ ได้กลมกล่อมก็ต้องใช้เวลาค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะครีมอาบน้ำเนื้อมุกนะคะ ตัวนี้เป็นโพแทสเซียมโซปค่ะ